ครับผม ผมบ่าวอีสานครับ มา มาเบิ่งสวนครับ สวนอ่า เป็นสวน สวนเกษตรแม่นบ่ครับนี่
ครับ
สวนเกษตรผสมผสาน
ครับ
แบบว่าบ่แบบแบบจั่งใดครับผม แบบ
ไร้สารพิษครับไม่ใช้สารเคมี
แบบไร้สารพิษอ๋อครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องสวัสดีครับไอ้ผมสิสอบถามข้อมูลหน่อยครับผมว่า
สวัสดีครับ
ไอ้ที่ลงอยู่นี่นี่พื้นที่ตรงนี้นี่ ประมาณจักไร่ครับผม
พื้นที่อยู่นี่นะครับสามสิบไร่ครับ
ครับ อู้สามสิบไร่แล้วบ่ครับนี่
ครับ ตรงนี้สิบห้า ข้างหลังอีกสิบห้าไร่
อ๋ออ๋อข้างข้างหลังเป็นทุ่งนาหรือเป็นสวนครับ
เป็นทุ่งนาครับ
อ๋อครับผมพาผมย่างเบิ่งหน่อยครับ
ครับ มาเลยครับ
ครับผม อันนี้บักนาวบ่ครับนี่หรือจั่งใดบักนาวบักนาวบ้านเราบ่หรือจั่งใด
มะนาวแป้นนะครับ
คือดกแท้ อู้
อันนี้ต้นนี้มันนานแล้วครับ
อ๋อเป็นแบบใส่เม็ดปลูกบ่ครับนี่
ครับ
อู้ดกครับเนาะ ให้ขอเบิ่งใกล้ๆหน่อยเด้อ
ครับ
ให้ให้ขอขอเบิ่งหน่อยให้เขาเบิ่งใกล้ๆหน่อยอุ้ยดกคักแท้อู้หน่วยเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยไหมครับนี่ คือดกคักครับใส่ใส่ใส่อิหยังใส่แบบผสมผสานบ่หรือจั่งใด
ใช้
ใส่แบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะเบิ่งแล้วก็ธรรมชาติอีหลีเนาะอู้ดกอีหลีเนาะครับเนาะอู้ประประประมาณจักปีแล้วครับนี่
อันนี้
อู้
ห้าหกปีแล้วครับ
อู้คือดกคักแท้ครับบ่ที่ล่ะบ่ได้เก็บขายแหน่บ่
เกิด
เออส่งขายตลาดอยู่คือแม่ค้ามารับบ่อู้
ไม่ครับ ไม่มีเวลาเก็บออกไป
โอ้ดกคักเนาะครับเนาะให้ขอเบิ่งนี่นะครับเด้ออู้ทางยางดีเนาะครับผมขอเบิ่งนี่อันนี้ก็เป็นบ่อธรรมชาติบ่ครับนี่
ครับ
บ่อเลี้ยงปลาเว้ยโอ้ครับผมไอ้ระบบน้ำนี่ให้จั่งใดเนาะครับเนี่ยระบบน้ำนี่
ระบบน้ำ
ครับ
ก็สปริงเกอร์บ้างครับ
อ๋อสปริงเกอร์นำโอ้บรรยากาศดีเนาะครับเนาะไอ้ช่วงนี้เห็ดออกยังครับผมเห็ดปวกเห็ดหยังน่ะ
ยังบ่ออกครับ
ยังบ่ออกบ่ครับอุ้ยต้นนี้ให้เบิ่งอีกตอนเถาะดกคักแท้ให้ครับให้เบิ่งนี่อู้โอ้ดกแฮงเนาะครับเนาะอู้ผมผมกำลังเห็นนี่ครับดกอีหลีครับผมอู้ให้เบิ่งใกล้ๆเบิ่งน่ะโอ้ยดกคักถึงไอ้เก็บได้ยังครับส่ำนี้ครับนี่ยังเออกำลังน้อยอยู่
บางลูกก็เก็บได้อยู่ครับ
อ๋อครับผมอ๋อครับผมเห็นขอย่างเบิ่งนี่บรรยากาศครับไอ้บ่อปลาเนี่ยขุดโดนแล้วเนาะครับเนาะสระนี่คือสิเบิ่งเด้อ
อันนี้บ่อโบราณครับ
ของบ่อเก่าแล้วบ่ครับนี่
บ่อเก่ามาก
โอ้แต่ว่าปลาก็หลายนะครับเนาะแต่ว่าปลาธรรมชาติเนาะ
ครับ
ปล่อยปลาธรรมชาตินี่ครับผมแล้วพวกสมุนไพรพวกหยังนี่ไอ้ลงอิหยังนี่ครับผมสมุนไพรพวกอิหยังนี่ครับ
สมุนไพรจะเป็นโซนทางนู้นครับ
อ๋อครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อยเด้ออันนี้ก็เป็นพวกไม้ผลเนาะครับเนาะทางพี่
ทางนู้นหมากเม่า
อ๋ออ๋อนี่บ่บักเมา
หมากเม่าอยู่ฝั่งแทงน้ำ หมากเม่า
อ๋อครับผมบักเมาเอาไปเฮ็ดจั่งใดครับไปกินจั่งใดครับ
เอาไปหมัก
หมักหมักเป็นปุ๋ยหมักบ่
เอา เอาไปหมักทำเป็นยาครับ
อ๋อครับผม โอ้ อันนี้ก็กล้วยเนาะครับเนาะกล้วยไอ้
อันนี้กล้วยตีนเต่าไม่ใช่กล้วยไม่ใช่กล้วย
บ่ บ่บ่แม่นกล้วยไข่ติ
ไม่ใช่กล้วยไข่ครับกล้วยตีนเต่าบ้าน
ไหนครับ นี่บ่ครับ มันลำต้นคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกล้วยไข่เนาะ มันเหลืองๆออกเหลืองๆเนาะ โอ้ บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ เงียบดีครับผม
มะนาว มะนาวดกทุกต้น
บักนาวดกทุกต้นเลยบักส้มโอนี่ก็ดกเนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้เพิ่งออกปีนี้แหละส้มโอทุกปีมันไม่ออก
ส้มโอพันธุ์หยังครับ
พัน เอามาจากนครชัยศรีครับ
ปลูกปลูกได้จักปีแล้วนี่อู้
อันนี้อันนี้หลายปีเป็นสิบปีมันไม่ยอมออกลูกมันเพิ่งออกปีนี้
อ๋อเพิ่งออกบ่เพิ่งกำลังได้ได้ผลนี่นะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ โอ้ อันนี้ก็ต้นบักย่างบ่ครับคือหยังนี่
อันนี้ต้นพี่ลังกาสาครับ
อุ้ย พอของดีเขาให้แล้วครับนั่นน่ะ พอห้างเพิงไหม คุณไหมครับแม่นบ่
แมนอยู่ครับ
คุณอ่ะ โอ้ห้างเพิงหรือห้างมิมมิมตัวนั้นน่ะ
นิ่มครับ
บ่เอากินบ่คือปล่อยไว้ธรรมชาติ
ให้มันผสมเกสร
อ๋อครับ บักนาวนี่ดกทุกต้นแล้วเนาะบักนาวนี่ครับอู้บักนาวบ้านเฮาเด้นี่บักนาวเป็น
ครับ
เป็นลำไผ่ครับผมเบิ่งทรงๆเนาะ ดกอีหลีครับผมอันนี้อันนี้เดี๋ยวบอกที่ว่าหน่วยมันครับ
ครับ
กินได้บ่ครับ
กินได้ครับเปรี้ยว
อ๋อครับผม โอ้ ไปผมพาผมย่างเบิ่งอีกทีนึงมาครับเนาะเนาะ จะได้ครับได้มาเบิ่งแล้วเนาะ อันนี้กระดกนะครับตัวนี้ก็กำลังเป็นกันบ่
ๆครับ ปีนี้ติดลูกเยอะ
โอ้ดกคัก ดกแห้งครับผมสุดยอดแห้งครับ อู้บักนาวไหมผมสะอ้อนแต่บักนาวครับผม ออนซ่อนแห้งครับบักนาวไหมดกคักเนาะอื้อ บักนาวไหมโอ้ยหน่วยไหมกากสากอยู่ โอ้ นี่ไหมครับโอ้ยดกคัก ต้นนี้ก็ดก บักนาวนี่ดกทุกต้นเลยครับเนาะ <laughs> บักนาวลงไปหลายต้นบ่ครับ
เยอะอยู่ครับ
โอ้อันนี้ต้นนี้ยังครับนี่ นี่นะ
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอ้ ผมก็บ่ค่อยเห็นคล้ายๆต้นยางนาเนาะแต่บ่แม่น แม่นบ่ครับคล้ายๆต้นยางนานะ
แต่ไม่ใช่
แต่บ่แม่น ลำต้นแม่ทรงต้นคือกันเนาะครับเนาะ อันนี้ได้ครับอีหยังนี่ครับนี่ นี่นะดอกดอกนี่ไหม ป้าผมอยากเบิ่งได้มา นี่ไหมครับไอ้ดอกดอกนี่ไหมไอ้ดอกดอกอีหยังก็ครับนี่
อันนี้ก็
นี่นะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้ยเนาะเห็ดไปตาออกเนาะครับเนาะ เห็ดไปตาออกจนว่าไหม
มันยังไม่ถึงเวลามันออก
แต่มันออกก็ มามามาเบิ่งเก็บได้บ่ครับมาเบิ่งต้นต้นเก็บได้บ่เบิ่งไหนเนาะ
ครับ
นี่ไหมดอกหอมบ่ครับนี่ กลิ่นหอมอ่อนๆเนาะ โอ้ย โอ้เฮ็ดจังซี่ตัวครับเนาะอันนี้ก็กล้วยอิหยังเนาะนี่กล้วย
กล้วยน้ำว้าบ้าน
กล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่บ่ต้นใหญ่ปานนี้แล้วบ่
ครับ
โอ้ โอ้นอนแน่นอนนี่ครับสวนนี่
บักต้องครับ
ใส่ครับบักตองบักตองบักอันนี้เฮากระท้อนเฮานี่
ครับ
อ๋อทางพี่เอิ้นบักตองบ่
ครับ
นี่เห็ดออกแล้วตัวนี้เห็ดเห็ดกินได้บ่นี่ใช่ครับมาพามาเบิ่งทางพี่นะครับเห็นเบิ่งจักหน่อยก่อนครับมาขอเวลาสักอีกห้านาทีนี่ไหมครับอันนี้บ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังบ่
อันนี้มันร่วงเน่าครับ
มันเน่าแล้วก็ปล่อยมันเป็นปุ๋ยไปเลยบ่
ครับ
เห็ดปวกเห็ดหยังโอ้เห็ดหยังก็เห็ดเฟืองไหมครับบ่เคยออกบ่
อืมไม่เคยออกครับ ออกแต่เห็ดปวก
บ่บ่ได้เอาเสื้อมาปล่อยบ่ได้บ่ได้เคยเคยเพาะเห็ดเฟืองบ่ครับเคยเพาะ
ก็มีแต่เห็ดผึ้งขมครับ
อ๋อเห็ดเฟืองขมเฮ้ยพบนานี่ได้ออกยังยังบ่ทันออกบ่
มันยังไม่ออกเลยครับ
โอ้ยอันนี้ปลาไผ่อันนี้ไผ่อิหยังครับผมนี่
ไผ่ไผ่ลืมแล้งเขาครับที่มันออกหน่อเยอะๆครับ
ไผ่ตงลืมแล้งบ่ ปล่อยให้ใหญ่สิเลยบ่ครับ
ครับ
ให้ให้เบิ่งแหน่ปลูกไปหลายต้นบ่
หลายครับทางนั้นก็หลาย
อ๋อทางใดทางข้างในพุ่นนะ
ครับทางตรงหน้าตรงนั้น
อ๋อข้างหน้านั่นบ่ครับอ๋อไอ้ปลูกปลูกเป็นแบบเป็นแถวบ่หรือเป็นต้นน้อยๆกำลังปลูกบ่หรือจั่งใดใส่หน่อใหญ่บ่ให้เบิ่งแหน่
ถ้าจะดูหน่อต้องไปดูฝั่งนู้น
อ๋ออันนี้หน่อบ่ทันออกเนาะครับเนาะ
อันนี้เอาไปหลายรอบแล้ว
อู้หน่อนี่ใส่ให้เบิ่งไกลๆนะครับเด้อให้เบิ่งไกลๆแหน่นี่บ่ครับผม
ครับ
อุ้ยโอ้ไผ่ไผ่นี่ถ้าถ้าปล่อยเขาไว้นี่เขาสิออกหน่อหรือโอ้ออกออกหนามเลยเนาะใช่ไหมนะครับปล่อยไว้ปล่อยให้ยาวเนาะเป็นจั่งซั้นเองเนาะไผ่ไผ่นี่อันนี้ยากเนาะไผ่ตรงนี่ต้นใหญ่คือกันเนาะอู้อู้ใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
อู้ใหญ่ครับเบิ่งบรรยากาศที่ละเพิ่นอู้สุดยอดเลยบรรยากาศแหมอู้ยนี่ไอ้ระบบน้ำนี่เด้ครับอันนี้ต้นสักให้น้ำบ่หญ้าแล้งบ่คือจั่งใดครับนี่
ให้ช่วงหน้าแล้ง
อ๋อหน้านี้บ่ได้ให้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้สักนี่ก็งามแล้วครับเนาะ
งามครับ
โอ้ไผ่โอ้ถ้าพูดกับปลูกไม้ไม้ยูงบ่ครับโอ้ฝั่งนั่นน่ะ
ครับยุ่งครับ
โอ้ปลูกตามแนวเลยเนาะครับเนาะลงไปหลายต้นคือกันต้นนี้
หลายอยู่ครับ
อันนี้ต้นหยังเนาะครับนี่พอสิบอกได้บ่ฮึฮึจั่งใดผมก็ผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้บางต้นเดะบางชนิด
นี่
เนาะแม่นบ่ครับ
ต้นอะไรจำชื่อไม่ได้เหมือนมันมีลูกอยู่
ผมก็จำชื่อบ่ได้คือกัน
อันนั้นตะเคียน
อ๋อ แม่นบ่ครับอ๋อต้นตะเคียนทองนะ
ครับ ครับ
ต้นตะเคียนทองก็ลงไปหลายต้นคือกันเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นที่พักที่เก็บของบ่คือจั่งใดครับ
ที่พักครับ
อ๋อให้ใครขอเบิ่งทางกับไม้พะยุงทางพุ่นเนี่ยฮะอันนั้นไผ่ให้เบิ่งพาไปเบิ่งไผ่ทางใดครับที่ว่า
นี่ครับ
ครับผมโอ้ย อันนี้ก็กล้วยอิหยังเฮาเนาะกล้วยน้ำว้าคือกันตัวนี้
กล้วยน้ำว้าครับ
โอ้ ลงไปหลายกันเนาะครับเนาะ หว่านข้าวแล้วตัวนั้นแม่นบ่ครับนั่นน่ะฮือดำเอาเว้ยกัดบ่ครับเนี่ยน่ะ
บ่
โอ้งามคักครับผม
ยังยังไถไม่ได้
อ๋อมันโล่มบ่ครับฮือจั่งใด
มันล่ม
อ๋อมันล่ม นี่ครับนี่ส่วนมากไอ้ส่วนมากเห็ดเขาจะออกจั่งซี้บ่ เฮ็ดจั่งใดเห็ดจะออกมันสิออกจั่งใดครับ มันสิออกนำ
ตามนี่ครับ
อ๋อมันสิออกจั่งซั้นบ่
ครับ
มันน่าสิออกแล้วเนาะครับถ้าฝนตกซุ่มแล้วเนาะ ไอ้ถังนี่ถังปุ๋ยหมักบ่รึหยังครับ
ถังน้ำครับ เปิดไว้รถ
อ๋อถังน้ำไว้เติมแล้วครับนี่ โอ้ยอยากเห็นเห็ดเด้ โอ้ยมามาบ่พ้อครับอยากอยากพ้อเห็ดไหมครับบ่แม่นดอก สิได้ขอซื้อไปแกงนี่จักยี่สิบจักสี่สิบห้าสิบบาทนะครับ ให้พี่แกงให้กินไหม ให้ฝากแม่นำ นี่บ่ครับไผ่ตงครับ
ครับ มีหน่อมัน
หน่อกำลังออกตัวนี้ครับเนาะ ถ้าถูกฝนนี่เขาออกเลยแม่นบ่ครับนี่ อ๋อนี่บ่ครับ
เอาครับ
อ๋อ
หน่อ
ออกหลายอยู่นะครับเนาะ เก็บเก็บไปเรื่อยครับเก็บไปเฮ็ดเรื่อยบ่ครับ
เอาไป เก็บไปเรื่อยอยู่ครับ
อ๋อครับผม ไอ้ไอ้ลำไผ่นี่เอาไปเฮ็ดจั่งใดครับหรือปล่อยให้แห้ง ใช้ประโยชน์อย่างอื่น
ปล่อยไว้ยังไม่มีใครเอาไปทำอะไรครับ
อ๋อ ใช่ครับบ้างไอ้ อันนี้พาออกไปฝุ่นก็ได้เนาะครับเนาะออกพุ่นเลย ให้เบิ่งจักหน่อยแหน่เถาะ เดี๋ยวได้ก็ได้มาเห็นแล้วมาเบิ่งมาชมแล้วไหม คือ งามอีหลีครับร่มรื่นแรงอีหลีครับยอมรับเลยว่า ร่มรื่นแรงทางนี้ออกยังครับนี่
ปลูกผักบุ้งปิดไว้
อ๋อ
เอาผักบุ้งมาถม
ถมไว้ให้มันชุ่มบ่ครับ
ครับ มันออก
อ๋อ นี่บ่ครับน้อยๆกำลังขึ้นนี่ ทางพุ่นเขาก็บ่ทันได้หว่านข้าวเลยเนาะน้ำมันมาแรงเนาะ ฝนตกดีเนาะปีนี้เนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับออกหลายอยู่เนาะ อุ้ยนี่มีน้ำแล้วตัวนี้ระวังแต่น้ำเนาะ อุ้ยหน่องามครับ สุดยอดเลยครับผม นี่นะ โอ้
อันนี้พยุง
อ๋อนี่บ่ครับพะยูงที่ว่าปลูกตามคันนาตามทางเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ปลูกจักปีแล้วครับ
สามสามปี
โอ้สามปีได้ปานนี้เลยบ่ครับ โอ้สามปีนี่ได้งามเนาะครับเนาะ
แต่ยังไม่มีแก่นหรอก
อันนี้ได้ปลูกอันนี้นะบ่ครับนี่ตรงหน้านี่ผักขะแยงไหม
ปลูกพรมมิครับหญ้าพรมมิ
อย่างเฮามีเอาไปเฮ็ดจั่งหยังครับ
ไอ้ที่มันบำรุงสมอง
เอาบำรุงสมองเฮานี่นะ ที่เขาไปเฮ็ดยาบ่ครับนี่
ครับ
เอาไปต้มบ่รึจั่งใดครับ
เหมือนเขาเอาแต่เอาไปสกัดทำแคปซูล
อ๋อนี่บ่ครับ เขาเขาเขามารับซื้อบ่รึจั่งใดนี่
ปลูกยายแกเอาไว้หมักเองครับ
ปลูกไว้ เอาไว้เฮ็ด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 ยาเองเจ้าของนี่ครับนะ
หมักทำยา ครับ
อ๋อครับ โอ้พื้นที่สามสิบนี่บ่แม่นน้อยๆนะครับเนาะ อันนี้มารุมมาล่ำ แม่นบ่ครับ
ครับ
บ่ทันได้เป็นหน่วยตัวนี้ครับ โอ้ นี่นี่ปลูกตะไคร้ตามนี่ด้วยครับเนาะ โอ้ ตะไคร้นี่ก็งามครับ ปกปกด้วยฟางเนาะนี่เนาะเอาฟางปกไว้ โอ้ระบบน้ำมาฮอดพี่แล้วบ่ อันนี้สิมาออกมาจากที่พูดนี่บ่ครับนี่
ครับออกมาจากข้างใน
เบิ่งแต่ละตะไคร้งามครับโอ้ยตะไคร้แม่
มันก็ประมาณแค่นี้ครับตรงนี้
อ๋อ ไอ้ยาวพุ่นออกไปไสครับออกพุ่นแม่นบ่
ครับ
มาครับมา ย่างมาจะออกกำลังกาย มะละกอนี่ก็โอ้ บักนาวไหม โอ้ ครับย่างออกไปไกลบ่นี่ ฮอดไสครับนี่ครับสุดไสนี่
สุดตรงรั้วตรงนั้น
โอ้ก็มีทางแต่ว่าทางใหญ่อยากสิกันแม่นบ่ครับอันนั้น ครับผม มา มันจะหน่อยครับ โอ้ ระบบน้ำที่ให้อย่างดีเลยนะครับเนาะ แสดงว่าใส่แทงใหญ่แม่นบ่ครับนี่
แท้งใหญ่ครับ
โอ้ยใหญ่ไกลไกลเด้อล่ะ ย่างมันจะหน่อย ไปใส่ละ ย่างออกไปที่กระเดนะครับเนาะ ไกลโพด <laughs> ย่างออกไปกระเดเนาะครับเนาะ
ครับ
ย่างออกไปนี่ก็ได้ผมสีอันนี้เอา โอ้ยบักนัดครับอู้ บักนัดก็งามตัวนี้บักนัดบ่แม่นพ่อเก็บแล้วบ่นี่ นี่ล่ะ บ่แม่นสิพ่อเก็บแล้วบ่ครับ ไปครับย่างไปออกไปนี่ก็ได้มา ให้ผมย่างน้ำเด้อ
ครับ
มาเออ บักพร้าวน้ำหอมก็ปลูกตามแนวนี้ด้วยครับนี่เอาอันนี้บ่แม่นเก็บผลผลิตแล้วบ่
เก็บแล้วครับ
นี่น่ะ แสดงว่าเพิ่นลืมเอาเด้เนาะไม่จะได้
น่าจะยายแกลืม
โอ้ โอ้ยายเพิ่นเก็บไว้เก็บไว้หลายเก็บไว้หลายหลายมื้อแล้วมั้งไม่จะได้ โอ้บักนัดก็ปลูกงามครับเนาะบักนัดนี่ปลูกแบบธรรมชาติเลย คือทุกอย่างนี่ธรรมชาติไปเลยนะครับเนาะ
ธรรมชาติครับ ไม่ใช้เคมี
ครับผมสุดยอดเนี่ยครับผมนี่โอ้ยบักนัด บักนัดมาจากศรีราชาบ่ครับนี่บักนัดชลบุรีบ่
อันนี้ไม่รู้ แกกินแล้วแกก็เอามาฝังฝังไว้
<laughs> บักพร้าวน้ำหอมนี่จักปีครับผม
อันนี้ไม่ใช่น้ำหอม อันนี้มะพร้าวบ้านครับ
อ๋อปลูกไว้เป็นโฮมปลูกไว้เอาหน่วย